เป็นเห็ดเล็บมือนาง ส่วนในพวกนี้ น่าจะเป็นเห็ดเล็บมือนาง นะ เดี๋ยวรอดู ที่คุณหน่อยบอกเป็นเห็ดไข่เน่าหรืออะไรเนี่ย ส่วน ป้าส้ม บอกเป็นเห็ดเล็บมือนาง ที่มันมีกลิ่นเหม็นๆนะ เห็ดเล็บมือนาง ใช่ละ กินไม่ได้ ส่งกลิ่นเหม็นเน่า เหม็นเน่าจริงวะ แต่เราก็เคยได้กลิ่นอยู่ เนี่ยมันขึ้นมานะเห็ด เต็มเลย เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวไปลงอีกช่องดีกว่า แต่จริงๆเมื่อเช้ายังเห็นเขาขาวๆอยู่นะ ตอนนี้มันเหี่ยวนะ